สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ อืม ก็คลิปนี้นะครับ ขอฝากคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เข้าเนื้อหาของคลิปนะครับ คำเตือนนะครับ ให้รับชมคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ เป็นเลขศาสตร์นะครับ เลขครูนะครับ เป็นเลขครู เลขมงคลนะครับ ไม่มีสูตรให้นะครับ ไม่มีสูตรแจกนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภท นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับนะครับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางเรานะครับ หาหาเลขมงคลนำมาวิเคราะห์วันต่อวันนะครับ ต่อละเวลากันนะครับ ก็นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเลข กำลังวันเลขมงคลนะครับ ประจำ ฮานอยนะครับ เลขกำลังวันฮานอย ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะไปดูงวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ เรามาดู ผลของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะครับ ผลของวันที่ ยี่สิบสาม มีตัวไหนบ้างเข้านะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ แตกสามตัวด้วยนะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูผลให้แป๊บหนึ่งนะครับ พิกัดนะครับ กรอบเวลาแคบๆ คือจะเป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกานะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ก็บางทีนะครับ บางคนก็จะชอบนะครับ เลขมงคลในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกา ผมก็จะไล่รันผลเลยตั้งแต่ สิบหกนาฬิกานะครับ เป็นงวดที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ถามว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เวอร์ไปหรือเปล่านะครับ จริงไหมนะครับ ก็ ไล่ย้อนหลังดูนะครับ ไล่ย้อนหลังดู บางงวดเดี๋ยวผมก็จะทยอยลบออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเยอะแล้วนะครับ เพราะมันเป็นวันต่อวันเนาะ มันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้าย้อนหลังเยอะนะครับ แต่ก็คือความจริงถ้าคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ คือชุดนี้นะครับ ย้ำนะครับ ฟังด้วยนะครับ คือชุดนี้นะครับ พิกัดชุดนี้จะอยู่ที่ สาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกานะครับ มีบางคนบางท่านนะครับ บอกว่านะครับ ตั้งแต่ดูมาก็ไม่เคย ก็ไม่เคยเจอหรอกนะครับ มี ที่นี่แหละนะครับ ร้อยกว่างวด ใช่หรือเปล่า โม้หรือเปล่า มันก็หาข้ออ้างข้ออะไรไปนะครับ วันนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับ วันนี้มันก็เห็นจริงๆนะครับ ตามที่ผมบอก ไล่ตั้งแต่รอบแรกให้ดูเลยนะครับ ไล่กันตั้งแต่รอบแรกนะครับ สี่โมง อ่า เฉพาะกิจนะครับ เอาง่ายๆ กิจกิจที่เรียกว่ากิจนะครับ สี่แปดศูนย์หกสาม ครับ สี่แปดศูนย์หกสาม นะครับ สี่ตัวเดียวครับมาแล้วครับรอบแรกนะครับ แปดครับมาแล้ว นะครับแปดครับ นี่ตัวเด่น เนาะ สี่แปดศูนย์แตกสามตัวด้วยครับ ศูนย์สี่แปด นะครับมาดูรอบต่อมาครับกิจเอ้ย พี่พี่พี่ที่เขาเรียกว่าพี่นะครับห้าโมงนะครับเจ็ดเจ็ดสี่สี่สองครับ ตัวเดียวคือเลขสี่นะครับ เลขสี่ เลขเจ็ด นี่ มาหมดแล้วนะครับ มาให้เห็นแล้วนะครับ บางที่เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เลขกำลังเนี่ยถ้าไม่ใช่เลขครูบางถ้าเป็นสูตรคำนวณก็มีอาจจะมีหลุดนะครับมีไม่มาบ้างนะครับแต่มันเป็นเลขครูเป็นเลขกำลังนะครับเออมันก็จะมาแบบนี้แหละนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้มันจะเป็นตัวเด่นนะครับส่วนที่ประกบเป็นคู่นี่เป็นอะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่ผมนะครับว่าอ่าผมคิดว่านะครับน่าจะอย่างเงี้ยนะครับไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่เคยฟันธงนะครับผมไม่เคยฟันธงไม่เคยอะไรเพราะว่าเป็นเลขมงคลนำไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับอ่าผมไม่สนับสนุนการพนันไม่สนับสนุนให้เสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นนะเออเข้าใจตามนี้นะครับเข้าใจให้มันตรงกันนะครับและ สิบเจ็ดนาฬิกาผมบอกว่าตัวไหนที่มานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาผมบอกว่าตัวไหนจัดๆนะครับ นี่ครับ เจ็ดครับ เต็มๆครับเจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่ เสียดายสี่สองไม่ได้เอานะครับไม่ได้คู่กันมา เจ็ดเจ็ดสี่สี่สองโอ้โหสี่มาสองสี่มาสองตัวแล้วก็ก็เรียกเด้งกันดีเนาะนะครับ นี่ นี่ สี่มาทั้งทั้งหมดด้วยกันสามตัวแล้วนะครับ สามตัวแล้วรอบแรกก็ไปในหลักร้อยนะครับอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูนี่ครับถ้ามันไม่หามนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสอีกสามตัวนี่รอบที่สองนะครับทีนี้มาดูรอบอ่าปกบ้างปกนะครับสิบแปดนาฬิกาครับแปดไอ้สามแปดสามเก้าหกนะครับ สามแปดสามแปดครับมาอีกแล้วครับ นะครับเป็นไงครับตัวเดียว นะครับตัวเดียวรอบเวลาสิบแปดนาฬิกาครับแปดครับ ตรงตามเวลานะครับรอบนี้มาตรงตามเวลาเลยอันนี้ก็ตรงตามเวลา เอออันนี้ไม่ตรงอันนี้มาก่อนผมประทานโทษด้วยครับมาก่อนนะครับผมบอกให้สิบแปด สิบแปดไม่มานะครับนี่สิบแปดไม่มาอันนี้ตรงเวลาอันนี้ก็ตรงเวลานะครับ ตรงเวลาไปสองรอบเลยนะครับอันนี้ก็ตรงเวลาเมื่อวานก็ตรงไปสองรอบวันก่อนตรงไปรอบนึง นะครับอันนี้ก็ตรงไปสองรอบนะนี่คือภาพรวมมันนะครับ มีตัวไหนอีกเก้าครับ เก้าหก นี่ครับ เก้าเห็นไหมที่จริงผมว่าจะอยากประกบหกนะถ้าเอามาหลายตัวผมจะบอกว่าหลายตัวอีกแหละนะครับก็ไม่เป็นไรแค่นี้แหละครับกลางๆนะครับทีนี้มาดูสุดท้ายครับทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งห้าสามหกสี่หนึ่งครับสี่มาอีกแล้ว สี่มาอีกแล้วสี่มาอีกแล้วนะครับ ห้าสามหกเนาะสี่หนึ่งเป็นไงครับสี่ ตัวเดียวสี่สิบเก้านาฬิกาครับ สิบแปดถึงสิบเก้ามาสิบเก้า นะครับ เสียดายเก้าไม่ไม่ไม่มาในรอบทุ่มหนึ่งนะครับถ้างั้นก็จะโบ้งอีกเลยนะครับโป๊ะอีกนะครับเนาะก็โอเคแล้วมั้งนะครับเนี่ยยับขนาดนี้เข้าทุกตัวเลยนะครับสามตัวก็เข้านะครับมันก็มีมาเยอะบ้างมาน้อยบ้างเห็นไหมมันก็ตรงเวลาอ้วกนี้อีกนะครับ เนี่ย ตามเวลานะครับ ก็บอกแล้วนะครับที่ร้อยกว่างวดนี่คือตัวแดงๆนี้นะครับตัวแดงๆนี้ร้อยกว่าวันนะครับเรียกเป็นวันไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นเลขกำลังวันนะครับมันเป็นเลขกำลังวันเออ ทีนี้มาดูนะครับ ของวันจันทร์ เท่าไหร่ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งนะครับปีหกห้า เออ เนาะทีนี้มาดูเด่นสองตัว อืม อ่ะเดี๋ยวโฟกัสนิดหน่อยซูม สองตัวนะครับตัวแรกเลย แปดครับผมขออนุญาต เลขมงคลตัวแรกคือเลขแปด ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สอง สี่ครับ นะครับ มาดูกัน แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า ตัวเดียวนะครับตัวเดียวก็น่าจะเป็นเลขแปด เด็ดนะครับนะ ตัวนี้อ่างวดที่หนึ่งร้อย สามสิบหก อ่าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะ แปด สี่ แปดสี่อะไรดีเนาะ เจ็ด แปดสี่เจ็ดอ่า แปด สี่ เจ็ดตัวสุดท้ายหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นระบุเวลานะครับดูนะดูตรงระบุเวลานะครับบางคนชอบระบุเวลาเลขหนึ่งนะครับสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขแปดเนี่ย สิบแปด ศูนย์ศูนย์ถึงสิบเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขเจ็ด สิบแปด ศูนย์ศูนย์ ส่วนเลขสี่ ผมกลัวไอ้ที่บอกมาแบบนี้นะผมกลัวแปดนี่จะมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ เลขสี่นะเลขสี่นะตัวไหนนี่เนาะ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ดีไม่ดีมาสี่หนึ่งนะนะครับ น่าจะไม่ลกนะครับน่าจะพอเห็นนะครับแต่ละตัว กำลังมันจะมาตามเวลาแบบนี้นี่คือเรียกกำลังวันกำลังเวลานะครับ ผมขออนุญาตประกบนะ สามตัวนะจะมาอีกไหมเมื่อวานก็เข้า ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองแปด ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าแปด สองสี่ห้า สองสี่ห้า สองสี่แปด สองห้าแปด หนึ่งก็สี่ห้าแปดตัวสุดท้ายนะครับสี่ห้าแปด นะครับก็ตามนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับย้ำนะครับว่าผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับเป็นเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับแต่ละบุคคลแต่ละเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้ผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การหาเลขมงคลมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ